สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้หมีเขยสุพรรณจะมาแนะนำรูปย้อนยุคปีห้าแปดหลวงพ่อกวยชุตินธโร
วัดโฆสิตาราม ตำบลบางขุด อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาทนะครับ
ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ แขวนพระกู ครูไม่ช่วย มึงมอดม้วย อย่าเรียกกูว่าครูขลัง กูพระกวยอยู่ช่วยศิษย์ปิดภัยบัง ณสิวัง ณพรหมามหาชัย กราบสาธุบารมีหลวงพ่อกวยชุตินธโรแห่งวัดบ้านแค มีของที่กูสร้าง ที่กูเสก ติดตัวเพียงชิ้นเดียว เวลามีปัญหา แล้วกูไม่ช่วย ไม่ต้องเรียกกูอาจารย์ ลูกเอ๋ย สักวันหนึ่งจึงจะรู้ว่าครูรัก สักวันหนึ่งจะประจักษ์ที่ศักดิ์ศรี สักวันหนึ่งจึงจะรู้ว่าครูดี สักวันหนึ่งจะได้ดีที่มีครู ณสิวังพรหมามะอาอุ มึงจะเป็นลูกหลานใครไม่สำคัญ เป็นศิษย์กูนั้นสำคัญกว่า กูจะฝึกอบรมบ่มวิชา วันข้างหน้าเพื่อให้มึงได้ดี เทพทรงดลมนต์พระกาฬสถานกลับ ใครเล่นลับหลังศิษย์กูเดี๋ยวรู้ผล เทพประทานมนต์พระกาฬบันดาลดล ย้อนกลับจนมันย่อยยับให้ดับดวง เทพทรงดลมนต์พระกาฬสถานช่วย ศิษย์กูด้วยเถิดมหากาฬสถานย้อน ใครคิดร้ายศิษย์ของกูให้ร้าวรอน กลับสะท้อนย้อนตีมันให้บรรลัย มหาสะท้อนย้อนสถานมหากาฬเกิด มนต์ชั้นเลิศด้านลำดับให้อับสูญ พ่อกวยเสกฤทธิ์แรงเพิ่มทวีคูณ ใช้เกื้อกูลเหล่าศิษย์กูพระครูกวย รูปของกูถึงจะอัดแล้วอัดอีกแม้ไม่ต้องเสกก็ยังขลังเหมือนเดิม ตอนกูถ่ายรูปกูอธิษฐานตัวกูและเสกผ้าเอาไว้ อมตะวาจาหลวงพ่อกวยชุตินธโร คำกล่าวนี้หลวงพ่อเคยพูดไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ตอนสร้างรูปหล่อออกในงานบูชาครั้งแรก ท่านพูดว่ามีรูปหล่อบูชาของกู ก็เหมือนมีกู หลายคนได้ถามถึงการสร้างศาลพระภูมิ ท่านพูดว่ามีรูปกูไม่ต้องตั้งศาลพระภูมิก็ได้ มีศิษย์ของท่านหลายคน มีรูปของท่าน รูปหล่อบูชาของท่าน เขาไม่ได้สร้างศาลพระภูมิ ผู้เขียนสร้างไว้ ไม่มีตัว ไม่มีเทพ อาศัยอยู่เลยสักครั้ง ตั้งมาสามครั้ง เจ้าที่ผีจรก็ไม่มีอาศัยอยู่ คือเขาเกรงบารมีหลวงพ่อท่าน ขนาดบ้านที่มีผีปอบ ผีกระสือ อาศัยอยู่ แค่นำรูปของท่าน ใหม่ๆแท้ๆ แต่เสกแล้ว ไปติดในบ้าน ผีอยู่ไม่ได้เลย ลูกติดยา นำรูปเล็กๆคล้องคอ ไปคล้องให้ไม่นานก็เลิกได้ แต่ไม่ทุกคน ถ้าติดใหม่ๆเลิกได้ ข้อมูลนี้จากนิตยสารพระเกจิ โดยครูเฒ่าสุพรรณ จากคำพูดดังกล่าวนี้ จึงเป็นที่ประจักษ์แล้วว่า รูปหลวงพ่อกวย มีประสบการณ์ และมีความศักดิ์สิทธิ์ ดั่งคำที่ท่านกล่าวไว้ สมัยตอนท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านไม่แบ่งแยกว่าใครมีใครจน ท่านรักลูกศิษย์ทุกๆคนเท่ากัน จึงทำให้รูปย้อนยุคแม้ไม่ทันตัว ก็มีประสบการณ์มากมาย โดยเฉพาะรูปปีห้าแปด ภาพประกอบคำบรรยายบางส่วน ผมได้มาจากเฟซบุ๊กโดยไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของ จึงมีการเบลอหน้าไว้บางส่วน สำหรับทุกๆท่านลองศึกษา ผมได้แปะลิงก์ไว้ข้างล่าง ลองติดตามหาข้อมูลดูนะครับ คลิปต่อไป ผมจะชี้ตำหนิการเช่าหาบูชารูปปีห้าแปด ซึ่งปัจจุบันมีเก๊ออกเกลื่อนตลาด ท่านต้องมีภูมิความรู้ ท่านถึงจะได้ของแท้มาครอบครอง ผมจะมาสอนวิธีดูเบื้องต้นให้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดโอกาสด้วยนะครับ สำหรับท่านใดอยากมีประสบการณ์ด้วยตัวเอง ผมแนะนำให้ไปกราบสรีระสังขารของท่าน ที่วัดโฆสิตาราม ตำบลบางขุด อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาทดูครับ จะได้รู้ด้วยตัวเอง ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามฟังจนจบ ขอบคุณครับ